อรุณสวัสดิ์ครับผม ทักทายตอนเช้าเหมือนเดิมครับผม ห่างหายไปหลายมื้อครับ มาพ้อกันเช่นเคยครับ ช่องหนุ่มอุบลนะครับเนาะ คนชอบหากิน แต่ว่านี่มาถางป่านี่ครับ แถวนี้หลังบ้านครับผม ถางป่าหลังบ้านก็เจอร่องรอยของหนูอยู่นะครับ ก็เลยเอากับดักมาวางไว้สามหลังครับผม ดักสามหลังกับบ่วงเนี่ยนะครับ ก็จักสิหมานหรือบ่หมานเนาะครับเนาะ ไปดูนำกันครับผม ถางป่าเมื่อวานนี่ ลูกชายทองเหลืองครับผม กับน้องไลลา เข้าบ้านเลยลูกไป บ้านเลย ไปดูนำกันครับผม เป็นคลิปสั้นๆ ครับผม บ่ถืกครับผม บ่ถืก อ่านบ่วงอยู่ครับผมเนาะ มาแล้วครับตัวหนึ่งครับผม ไปลุ้นกันต่อครับ บ่วงหลังนี่หลุดครับ แต่ว่าบ่ถืกครับผม ไป เอา บ่วงเขาอยู่นี่ ก็บ่ถืกครับผม บ่ถืก นั่นกับบ่มาครับผม บ่วงเอาบ่หลุดเลยสองลังนี่ ไปครับผม กระดุกกระดิกพี่น้องกระดุกกระดิก กระดุกกระดิกครับผม สรุปแล้วมีผลงานครับผม ใส่หลังบ้านครับผมหนูหลังบ้าน ไลลา อันนี้ ตัวบอนตุ๋ยครับผมถูกบ่วงนี่ ตัวหนึ่ง แล้วก็อันนี้ถือกับครับผมสองตัวครับผม กับหมานครับผมหมานหมาน ครับ ทั้งหมด3ตัวครับผม ใส่กับ3หลังครับผมลัน2หลังบ่ถือหลังหนึ่งเนาะครับเนาะแล้วก็ถือบ่วงหลังหนึ่ง บ่ถือ2หลังครับบ่วง3หลังครับผม เดี๋ยวบ่วง4หลังครับผมเนี่ย โอ้มีผลงานครับผมสุดยอด หากินใกล้ๆบ้านครับผม <laughs> กินหลังบ้านไรล่ะ หากินใกล้ๆบ้านครับใส่ไว้หลังบ้านครับผม หมานพี่น้อง <laughs> หนูมาอยู่ใกล้ๆนะครับเนาะ ถือว่าโชคดีครับผม โชคดีโชคดี เบิ่งคลิปจบครับผมคลิปสั้นๆครับผมแต่ว่ากะ มีความหมายให้พี่น้องได้รับชมนะครับเนาะเป็นกำลังใจให้กันต่อไปครับผมช่อง น้อยๆนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะกดคอมเมนต์พูดคุยทักทายให้กำลังใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้คลิปต่อไปครับผม ว่าหันกะบ่ค่อยได้ออกหาอยู่หากินครับผมมีงานหลายอย่างนะครับเนาะแต่งานแต่งเนี่ยงานศพแน่นะครับก็เลย บ่ได้ค่อยได้ออกนะครับห่างไปหลายมือเติบอยู่ครับพี่น้อง นี่แหละครับ มากกลับมากับหมานอยู่ครับนี่3โต3แต้มครับผม เอาขอบคุณครับผมทุกการรับชมนะครับเนาะบ่ว่าอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศนะครับขอบคุณหลายๆจากใจจริงครับผมสวัสดีครับ